สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวัยเก๋าเข้าใจชีวิตค่ะ ดิฉันมิกิค่ะ
และผมชาลีครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่มิกิเชื่อว่าหลายคน น่าจะเคยฉุกคิด หรืออาจจะกำลังรู้สึกสับสนอยู่เลยค่ะพี่ชาลี โดยเฉพาะช่วงหลังๆที่เราเห็นข่าวในทีวีในโซเชียลมีเดียกันบ่อยเหลือเกิน
เรื่องข่าวคราวในวงการสงฆ์ใช่ไหมมิกิ
ใช่เลยค่ะพี่ชาลี คือเห็นแล้วบางทีมันก็อดตั้งคำถามไม่ได้จริง ๆ นะคะว่า ขนาดพระสงฆ์ที่เราเคารพกราบไหว้ ยังมีเรื่องเสื่อมเสียเยอะขนาดนี้ แล้วเราคนธรรมดาธรรมดาอย่างเรา จะยังเข้าวัดไปทำไมกัน ไปแล้วจะได้บุญจริงเหรอคะ มันทำให้ศรัทธาของมิกิสั่นคลอนไปเหมือนกันนะคะ
เป็นคำถามที่ดีนะมิกิ และพี่เชื่อว่าไม่ใช่แค่เราที่คิดแบบนี้หรอก คนวัยเก๋าอย่างพี่หลายคนก็คุยกันเรื่องนี้เหมือนกัน ก่อนอื่นเลยนะ พี่อยากจะชวนมิกิกับคุณผู้ฟัง ลองมองแยกส่วนกันก่อนสัก3ส่วน คือตัวบุคคล สถานที่ และหลักคำสอน
แยกสามส่วนยังไงเหรอคะพี่ชาลี
ตัวบุคคลก็คือพระสงฆ์ท่านก็คือคนธรรมดาเหมือนเราๆนี่แหละที่ไปบวช มีดี มีชั่วปะปนกันไป เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ การที่พระรูปหนึ่งทำไม่ดี ไม่ได้แปลว่าพระทุกรูปในประเทศนี้จะไม่ดีไปด้วยจริงไหม
นั่นก็จริงค่ะ เหมือนกับทุกอาชีพก็มีทั้งคนดีและไม่ดี
ถูกต้อง ต่อมาคือสถานที่ นั่นก็คือวัด วัดไม่ได้เป็นแค่ที่อยู่ของพระนะเมกิ แต่มันเป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นศูนย์กลางชุมชนมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวด เป็นที่ที่เราไปหาความสงบ
ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษ
เป็นพื้นที่ทางวัฒนธรรมและประเพณีของเรา
พอพี่ชาลีพูดแบบนี้มิกิก็นึกภาพตามเลยค่ะ ตั้งแต่งานบวช งานแต่ง งานศพ ทุกอย่างก็จัดที่วัดจริง ๆ ด้วย
และส่วนสำคัญที่สุดคือ หลักธรรมสอนของพระพุทธเจ้า อันนี้คือแก่นแท้เลย คือสัจธรรมความจริงที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าใครจะเป็นคนนำมาพูดหรือถ่ายทอดคำสอนเรื่องการทำความดี ละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ มันยังคงดีงามและมีประโยชน์เสมอ
เข้าใจเลยค่ะพี่ชาลี พอแยกแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะ แสดงว่าจริง ๆ แล้ว เวลาเราไปวัด เราอาจจะต้องปรับโฟกัสใหม่
ใช่เลยมิกิ วัยเก๋าอย่างพี่นะ เวลาไปวัดทุกวันเนี้ย พี่ไม่ได้ไปเพราะยึดติดว่าต้องไปหาพระรูปนั้นรูปนี้ แต่พี่ไปเพราะใจเราอยากไปหาความสงบ
ไปหาความสงบ
ใช่ แค่ได้ไปนั่งเงียบๆใต้ต้นไม้ในวัด มองดูโบสถ์มองดูเจดีย์ฟังเสียงลมเบาๆ มันก็เหมือนได้ชาร์จพลังใจแล้วนะ หรือเวลาที่เราทำบุญ ใส่บาตรถวายสังฆทาน เราก็ตั้งจิตอธิษฐานของเราเองว่า เราทำเพื่อความสบายใจทำเพื่ออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรให้พ่อแม่ บรรพบุรุษ บุญนั้นมันก็เกิดที่ใจเรา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า พระผู้รับท่านจะเป็นอย่างไร
เหมือนกับว่าเราไปทำในส่วนของเราให้ดีที่สุดใช่ไหมคะพี่ชาลี
ถูกต้องเป๊ะเลย เราไปเพื่อขัดเกลาจิตใจของเราเอง ไม่ได้ไปเพื่อจับผิดใคร เราเลือกไปวัดที่เราสบายใจ ไปกราบพระพุทธรูปซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ไปฟังธรรมจากพระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ซึ่งพี่ก็ยังเชื่อว่ามีอยู่อีกมากมาย
โหพอได้ฟังมุมมองจากพี่ชาลีแล้วมิกิรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยค่ะ มันเหมือนกับว่าเราไม่ต้องเอาความศรัทธาทั้งหมดของเราไปฝากไว้ที่คนคนเดียว แต่ให้ยึดที่หลักธรรมคำสอนและเป้าหมายของตัวเราเองเป็นสำคัญ
ใช่เลยมิกิ พระไม่ดี ก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายและกฎของสงฆ์จัดการไป ส่วนตัวเราก็เลือกเสพข่าวอย่างมีสติ และเลือกที่จะศรัทธาในแก่นแท้ของศาสนา เพราะสุดท้ายแล้วปลายทางของศาสนา ก็คือการสอนให้เราเป็นคนดี และมีความสุขกับการใช้ชีวิตนั่นแหละ
ค่ะ งั้นสรุปสำหรับวันนี้ก็คือ แม้จะมีข่าวพระไม่ดีออกมามากมาย แต่เรายังคงเข้าวัดได้ ถ้าเราเข้าใจว่าเราไปเพื่ออะไร ไปเพื่อขัดเกลาจิตใจของเราเอง ไปหาความสงบ และไปยึดเหนี่ยวกับหลักธรรม ไม่ใช่ตัวบุคคล
ยอดเยี่ยมมากมิกิ เข้าใจทะลุปรุโปร่งเลย
และนี่ก็คือมุมมองจากวัยเก๋าที่เข้าใจชีวิตจริง ๆ ค่ะสำหรับคุณผู้ฟังที่กำลังสับสนในเรื่องนี้อยู่ หวังว่า Podcast ตอนนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ลองคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ
สำหรับวันนี้ผมกับมิกิต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ